ดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคการ คิดเลขเร็วนะคะ โดยการคูณเลข 2 หลักนะคะ ในระยะเวลาเพียงแค่ 5 วินาทีนะคะ หรือถ้าใครชำนาญอาจจะเร็วมากกว่านั้นมันจะมีขั้นตอนอยู่ 5 ขั้นตอนนะคะ ง่ายๆบางคนบอกว่าโอ้โหถ้า 5 ขั้นตอนไปละบ๊ายบายปิดคลิปดีกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เรามาฟังกันก่อนว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ วิที่ 1 เลยวินาทีที่ 1 ให้คูณหลักหน่วยค่ะนี่นะคะคูณหลักหน่วยแล้วก็ให้เอา 2 ตรงนี้หลักหน่วยของตัวตั้งบวกด้วยตัวคูณตรงนี้ใช่ไหมคะคูณกันเลย2คูณ3เป็น 6เนี่ยค่ะจบไปแล้วนะคะคือวินาทีที่1นะคะต่อมาวินาทีที่2คืออะไรวินาทีที่2ก็คือคูณเฉียงไปทางขวาค่ะคูณเฉียงไปทางขวาก็มาเลยชึบนี่2คูณ2เป็น4ใส่ผลลัพธ์ไว้ข้างๆนะคะ ต่อมาวินาทีที่3คือคูณเฉียงไปทางซ้ายค่ะขวาแล้วก็ต้องมาซ้ายใช่ไหมคะ ก็เป็น3คูณ1เป็น3ใช่ไหมคะต่อมาค่ะ วินาทีที่4คือนำผลลัพธ์ที่คูณเมื่อกี้นำมาบวกกัน3บวก4เป็นเท่าไหร่คะ เท่ากับ7 7เพราะฉะนั้นเอา7ตรงนี้นะคะมาใส่ตรงนี้เลย มาใส่ตรงหลัก10ตรงคำตอบตรงนี้เลยค่ะนี่อย่างนี้ค่ะต่อมาวิที่5ค่ะคือคูณหลัก10นะคะวิที่5ก็ให้เอาหลัก10ตรงนี้มาคูณกันนะคะก็2 1 2อย่างเงี้ยค่ะได้ออกมาแล้วค่ะคำตอบการคูณเลข2หลักนะคะก็คือ276นะคะเป็นไงคะง่ายไหมคะง่ายกว่าที่คิดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคนะคะการคิดเลขเร็วให้กับเพื่อนๆได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณค่ะ